สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มีพระกิ่ง ให้ ชมอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระกิ่งองค์เล็กๆนะครับ กิ่งเล็กๆกำลังน่าใช้ เรียกว่าพระกิ่งวัดแหลมฟ้าผ่า สมุทรปราการนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ เป็น กริ่งอีกองค์หนึ่งซึ่ง ถือว่าเป็นสายวัดสุทัศน์นะครับ สร้างปี 2484 โดยท่านพระครูเอี่ยม สมัยนั้นคือเจ้าวาดวัดแหลมฟ้าผ่าเนี่ยก็ได้ ไปนิมนต์เจ้าคุณศรีสนนะครับ เจ้าคุณศรีสน มาเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกนะครับ 2484 ช่วงนั้นก็กำลังเกิดสงคราม ปลายยุคสงครามแล้วนะครับ เพราะว่าสงครามเชียงตุงก็ 2484 ในช่วงนั้นนะครับ ก็ มาหล่อองค์เล็กๆนะครับ กว้างขนาดเนี่ยนิดเดียวนะครับ นิดเดียวก็ดูนิ้วมือผมก็แล้วกันนะครับ นิดเดียว เดี๋ยวจะขยับอีกนิดนึงนะครับ ให้มันดูสว่างๆหน่อย โอเค อย่างนี้ขยับอีกนิดนึงเข้าใกล้แสงนิดนึง เพราะว่าผม ถ่ายทำโดยใช้แสงธรรมชาตินะครับ ตรงหน้าประตู เปิดประตูไปก็จะเห็นนะครับ อันนี้ก็คือภาพพระ ไม่ใช่ภาพพระ เป็นภาพจริงๆ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูกันก็แล้วกันนะครับว่า ขนาดไหน ฐานเนี่ย ก็ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 เซนประมาณนี้ครับ 1.4 เซนนะครับ ความสูงจากฐานนะครับ จากฐานก็ประมาณ 2.8 นะครับ 2.8 เซนนะครับ นี่คือพระกิ่งวัดแหลมฟ้าผ่า แต่ก็มีของฝีมือนะครับ ออกมานานแล้วนะครับ นี่ผมก็จะหยิบมาให้ดูนะครับ บางคนก็เล่นเป็นแท้ไปแล้ว นะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ เขาก็หล่อนี่ครับ ดูข้างท้าย นี่ ข้างขวานี่ของฝีมือนะครับ ทางซ้ายของจริงนะครับ ของจริง ดูหน้าก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ หน้าของพระกิ่งวัดแหลมฟ้าผ่าเนี่ยหน้าเขาจะอิ่มๆนะครับ หน้าเขาจะอิ่มๆเนี่ย ของวัดแหลมฟ้าผ่าเนี่ย ของแท้เนี่ย ใบหน้าท่านจะอิ่มๆนะครับ อันนี้ดูหน้าที่ฝีมือการทำนะครับ ก็จะมีคิ้วมีอะไร นี่ ก็เล่นเป็นแท้กันไปแล้วมั้งครับ เห็นทำมานานเหมือนกัน ก็ดูทำดีนะครับ มีตอกตุ๊ตู่ด้วย แต่ว่าผมมองว่าเป็นของไม่แท้นะ ตก ผมมองว่าเป็นของไม่แท้ เนี่ย องค์ขวามือเนี่ยครับ ผมมองว่าเป็นของ ไม่แท้ แต่องค์ซ้ายมือเนี่ยผมมองว่าเป็นของแท้นะครับ ราคาเล่นหาก็หมื่น หลักหมื่นนะครับหมื่นกลางๆแล้วครับเห็น บางที่ก็ขายกันถึง 4-5 หมื่น ผมก็ไม่รู้ว่าราคาไปขนาดไหนนะครับองค์นี้องค์แท้นะครับองค์แท้ องค์นี้ไม่แท้นะครับ ใจผมว่าไม่แท้นะครับ องค์เนี้ย นี่องค์นี้หน้าก็จะอิ่มนะครับแก้มก็จะอิ่มเห็นไหมครับ บางองค์เนี่ยบางองค์ก็จะมีรอยแต่งตะไบนะครับแต่องค์นี้หล่อได้สวยเขาก็เลยไม่แต่งเลยนะครับ ไม่แต่งเลย พระก็มีตะเข็บ เห็นไหมครับรอยลบ ตั้งแต่ในหุ่นนะครับ เนี่ยรอย ผิวก็จะเหมือนพระหล่อทั่วไปนะครับเป็นเม็ดๆตกทรายเห็นไหมครับ เนี่ยตรงแขนเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะตกทราย เนี่ย นะครับผิวก็จะเหมือนพระหล่อ โบราณโดยทั่วไป นะครับ เหมือนพระหล่อโบราณโดยทั่วไปผิวก็จะตกทราย นะครับนี่เป็นรูพุนๆเนี่ยเป็นพุนๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นพุนคมๆคมๆเนี่ย ผิวก็จะตกทรายนะครับ เหมือนพระหล่อโบราณโดยทั่วไปเอาดูของไม่แท้บ้าง ผิวก็จะไม่มีตกทรายเห็นไหมครับ เนี่ย ผิวก็จะนวลๆลื่นๆไหนอ่ะนวลๆลื่นๆเนี่ยนวลๆลื่นๆถึงแม้ว่าจะทำมาเก่า จะนวลๆลื่นๆแบบ มองดูแล้วมัน ไม่คมนะครับมองดูไม่ค่อยคม ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ากรรมวิธีการหล่อนี่น่าจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ ใกล้เคียงกันเลย ถ้าเผลอก็จะเหมือนกันด้วยกรรมวิธีการหล่อเนี่ย เพราะว่าดูแล้วก็ รู้ว่าหล่อเหมือนกันนะครับรู้ว่าหล่อเหมือนกันแต่ว่าโลหะนั้นยังไม่ได้เห็นไหมครับโลหะของเขาเนี่ยออกจะสีซีดกว่ากัน เนี่ยองค์ทางซ้ายมือเนี่ย สีก็จะซีดกว่า ครับองค์นี้โลหะเขาจะใหม่กว่า ถึงแม้ว่าจะหล่อกรรมวิธีเหมือนกันคล้ายๆกันก็ตามนะครับ สีของโลหะเนี่ยเพราะว่าเป็นการเอาชนวนเก่า ชนวนเก่าของวัดสุทัศน์มานะครับ เจ้าคุณศรีสนเนี่ยท่านเอาชนวนเก่ามา เพราะนั้นทองเหลืองก็เลยเป็นทองเหลืองซีดๆนะครับทองเหลือง ออก ซีดๆนะครับดูของแท้เนี่ย เขาจะอิ่มนะครับหน้าแก้มเนี่ยเขาจะป่องอิ่มนะครับและบางองค์นะครับบางองค์ก็จะ เจีย แถวเนี้ยนะครับเจียแต่งหน้าผากเรียบแต่งแขนนะครับแต่องค์นี้เนี่ยเขาหล่อมาสวยนะครับหล่อมาสวยก็ไม่มีรอยแต่งเลย นะครับไม่มีรอยแต่งเลย ก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายองค์หนึ่งนะครับ ดูการอุดไม้กิ่งนะครับอุดไม้กิ่ง ตัดชนวนนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็น พระกิ่งสายวัดสุทัศน์ อีกองค์หนึ่งนะครับ2484เรียกว่ากิ่งวัดแหลมฟ้าผ่าจำนวนการสร้างน้อยมากครับ300องค์ นะครับพระกิ่ง300องค์พระชัยวัฒน์1,000องค์นะครับ พระกิ่งเนี่ยจะมี2แบบนะครับตรงสังกติเนี่ยจะมีเป็น ขีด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 กับสังกติแบบเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ มี2แบบส่วนขีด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 เนี่ยพบเจอน้อยครับ พบเจอน้อยและยิ่งสร้างแค่300องค์ทั้ง2แบบก็ยิ่งเจอน้อยเข้าไปใหญ่ส่วนมากจะเจอแต่อย่างนี้นะครับสังกติเนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระกิ่งสายวัดสุทัศน์อีก องค์หนึ่งนะครับ ราคาเล่นหาก็ หลายหมื่นนะครับหลายหมื่น โอเคครับคลิปนี้ให้ ดูกันเพียงเท่านี้นะครับ พระกิ่งสายวัดสุทัศน์ เรียกว่ากิ่งวัดแหลมฟ้าผ่า ด้านข้าง ด้านหน้า โอเคสวัสดีครับ